ขออนุญาตไปดูงานทึมหน่อยนะ
เหมือนไม่เห็นมีอะไรเลยควย
ไอ้บอลแต่ว่าเหมือนเจ้าลืมอีหยังนะ
เออมึงมากับคนอื่นมากับใครก็ได้แถวนั้นอ่ะ
ไปด้วยดิพี่คนที่ขับมาแต่งเมื่อกี้นะ เกลียดครับ
จากวันนี้ จะมีเรา เล่นไหน จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งเลย
ข้ามหมอข้ามมันถามกูอยู่อ่ะว่าไอ้เหี้ยแล้วมันเฮด
นะคะ
เอาเปล่าอ่ะเดี๋ยวแก๊งมันออกสัก15 คนเดี๋ยวกูจะถามมันเอาเปล่าอ่ะ
เออมันถามเอาเปล่า ชักนมโคตรงงเลย
ผ้าโพกหัวอะไรคะ
สักพักมันกลับเข้าแก๊งเลยเหี้ยไหนจะไปแล้วก็เอามัน
เฮ้ย
ไม่
เหี้ย
มันกูดาวแต่
ไม่ใช่ตลกไม่ใช่เรื่องตลกเฮ้ยในบอลอย่าตลก
เออเดี๋ยวเขามึงมานี่มานี่
ไม่มันรู้มัน บางคนมาแต่บางคนที่แบบไม่ได้สนิทจริงมันไม่ค่อยรู้พี่แต่เรื่องนี้มันหนักอ่ะ
เฮ้ยแปลงร่างกูเป็นตัวเล็กดิแปลงร่างกูเป็นตัวเด็กดิ เฮ้ยแปลงร่างกูเป็นตัวเด็กดิแปลงร่างกูเป็นตัวเด็กดิมายอม พี่ก๊อฟป่ะ
ผมไม่รู้ชื่อพี่
พี่ก๊อฟแปลงร่างเป็นตัวเด็กดิ ตัวบังบอลอ่ะตัวเล็กอ่ะ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เพราะว่า
ออกไดมอนเฮดออกมาหน่อยได้ไหมครับ
ไอ้มันตีไอ้ตีเหรียญยังไงนะใช่อะไรบ้างนะ
นี่แหละพี่แหละ
เล่นเหรอ
น้ำเพื่อนออกน้ำเพื่อนออกมาน้ำเพื่อนออกมา
ใช่ครับผม
แล้วไม่ขึ้นแล้วไม่เฮดเรดี้แล้วเหรอจ๊ะ
ไอ้เหรียญ
เฮ้ยตัวเด็กมาให้กู
พี่ไข่พี่
ตกสะพานอีก
พี่ไข่
ครับผมว่าไง
ขอตัวเด็กให้บังบอลหน่อยพี่ตัวบังบอล
ฮัลโหลสภา
ผมเลข 1989
คุยจบสตอรี่ครับ
ได้ไม่นึงนะ
989
พูดที่ชื่นใจหน่อยว่าเลิกร้องแล้ว
ตึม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 
น้องบวก
เฮ้ยใครกดแปลงสองรอบอ่ะรอบแรกมันเป็นแล้วนะใครกดสองรอบอ่ะ
อ่ะผมแปลงให้รอบเดียวนะ
เออมันมีคนกดอีกเนี่ยมันหายเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยวทำ
ตึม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  ตึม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 
เรื่องแก๊งก็เหนื่อยแล้วตามคนอีกหลายๆอย่างพี่ มันพูดไม่ได้จริงๆพี่ก๊อฟมันมีเรื่องมากกว่านั้นอีกจริงๆครับพี่ก๊อฟ
บอลบอลไปนึงบอลบอลน้องส่วนตัวบอลบอลบอลขอส่วนตัวก่อน บอลขอส่วนตัวก่อนมันเป็นเรื่องภายในเขา
ไม่มีใคร stream หรอตรงเนี้ย
ไม่มี
เดี๋ยวไปหาดูใน YouTube ก็ได้ ส่วนตัวเนาะ
ไอตัวน่ารัก
รู้นะว่าลง YouTube อ่ะ ไป
แล้วมึงเห็นข้องอะไรปะ
อย่าเลยดีกว่าน้องเดี๋ยวน้ำตาคออย่าเลยดีกว่า ไปพี่
มันเป็นอะไรกันนะ
ไปดูแกงมาเล่นมันจะได้ไม่หัวร้อนมันงอม
ไม่เป็นไรกันมันเป็นอะไรกัน
ไปดูไหมอ่ะ เห็นผมบอกเรื่องภายในเปล่า
นี่มันน่ารักอ่ะตัวนี้
เออตัว อันนี้ใครเนี่ย โอเคเนี่ย
พี่เทเลอร์
หนักเลยเหรอไอเทเลอร์หนักเลยเหรอหนุ่ม น้อง
อะไรนะครับพี่
มันหนักเลยเหรอ ไม่เห็นเป็นไรเลย
ฟังเวทมีอะไรติดใจไหมครับ
ไม่รู้เรื่องเลยครับพี่บอล
อ่ะมึงไม่รู้เรื่องอะไรแล้วมึงเป็นอะไรล่ะไม่เห็นเขาคุยกันเองไม่ไปฟังอ่ะน้องไปดิเขาอยู่ตรงนู้นอ่ะ ไม่มีอะไรน้องการละครโอ้ยมันพูดเล่นไปงั้นเนี่ยมันแกล้งเล่นเว้ยคิดเยอะ
ออกรอยนะเขายืนทำงาน
เพียกวันนี้มันเกิดผมเพียก
อ้าวเฮียเต๋
เอกคนนี้มันเกิดผม
เฮีย
อะไร
ว่าไงน้อง
อยู่ไหมนี่
พี่เกิด
ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้มี22สภาพเนี้ยไหวแน่
พรุ่งนี้กูตีเอลดี
สภาพเนี้ยไหวแน่เหรอ
อะไรนะคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เวทมีไหมครับ
ผมไม่คิดจะจับมือถือแขนกับมันละ เล่นอย่างนี้ไว้ก่อน
ผมว่าเวทสภาพเนี้ยผมว่าเฮียไปตายฟรีว่ะ เหมือนวิ่งเข้าสนามรบแล้วโดน M16 ยิงอะ
กูไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ย
ขอบคุณสภาครับ
โอเคครับแยกย้ายได้เลยครับ เวทไปสายโปรเทคด้วยนะคะได้โปรเทค
ไปแล้วก็ไอของโอเคมึงไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะมันเรื่องส่วนตัวอะไรมันไม่รู้อย่าใคร stream อะไรอยู่หรือไม่ได้ stream ก็อย่าไปยุ่งนะมึงให้มันเคลียร์กันว่ะ
เอออย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
อย่าไปปัญญาอ่อนกับมันมันงอมงูตีกันอะไร
เป็นไงบ้านมึงยื่นบ้านดิมึงยื่นบ้านเลย
ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋ว
เออระหว่างที่โอเคกำลังอ่อนแอ มันมายุ่งไม่ได้แล้ว
ไม่
ไม่ใช่ไม่เอาบ้านโอเค
บ้าน L2 ดีพี่เร็ว
อันนี้มันคือมันเป็นตัวละครที่พี่นี่ใช่ป่ะที่พี่ยอด100,000ไง
ใช่
ป้าผมก็อยากได้ครับ
ป้า
เฮ้ยมีตัวละครยูอีด้วยนะ
ไม่แต่ของ
นี่เดี๋ยวเป็นตัวละครยูอีให้ดู เฮ้ยพี่ไข่อยู่ว่าพี่ไข่ พี่ไข่อยู่ไหนพี่ไข่แปลงผมเป็นตัวอึ่งอ่างเลย
แมมพ่อมันตายไปแล้วอ่ะ แจ็คกับพ่อ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ยูอีตัวยูอีมันไม่ใช่ตัวนี้นี่เดี๋ยวพี่แปลงดูตัวของยูอี
อะไร
ของยูอีเลยเดี๋ยวพี่แปลงตัวพี่ดู
ไหน
เนี่ยกำลังแป๊บนึง
ตัว ไอ้บอลก็ไปเล่นอ่ะ
กูไอ้ตัวนั้นแน่เลย
เออก็แต่ตัวยูอี
พี่ทำดีๆนะ
ไม่ใช่มอมแมมหรอกพี่ไข่ออกมาดิ
ดีๆนะอะไรนะยูอีบอบอลทำดีๆบอลทำดี
ไม่รักพี่แล้วนะทีเนี้ย
อะไรนะบังบอล
อะไร
ถอยถอยถอยเลย
ถอยอะไรเอ้าอะไรนี่ทำไมนะนี่เนี่ยมอมแมมอะไรนี่ตัวนี้ดีกว่านี่เลย
ไอ้นี่เลยนะใส่ทูพีซเลยนะนี่
ไว้ก่อนเลย
แม่เสือดาว
อยู่ดูนี่นี่ดูผิวขนาดไหน
ดูดิดูดิดูดิปล่อยตูดเลย
เฮ้ยท่ามันนี้จังอ่ะ
อ่ะชอบไหมล่ะชอบไหมล่ะแล้วเบิร์ดชอบไหมเนี่ยเฮ้ยขอชักนมมีไปชักนมป่ะพี่ไก่
เหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะ
มีใครบ้างตอนนี้มีใครบ้าง
มึงให้กูมีอารมณ์ไก่ตัวเขียดตะปาดนี่เหรอ
เอาตัวของ
จะให้หนูเป็นตัวเขียดตะปาดหรอว่าไง
ไหนๆเราก็ชนะสตอรี่ไปไหมนักล่า
ไปไกลส้นตีนว่ะ
เออไปไกลๆส้นตีน
ลั่นเลยนะ
มาคืนหน่อยนะสภา
บอล
ผมเปิดเลยนะพี่
เปิดเลยเปิดปกติเปิดปกติเลย
เอาเอ็กมาอยู่ได้ไหมบอลมา
อยู่ด้วยอะไร
เนี่ยเอ็กเนี่ยเอ็กมันจะมาอยู่ด้วย
อยู่ด้วยอะไร
เอาดีลองมาเหรอ
เนี่ยหลังเอ็กเอ็กมันจะมา
พ่อกู
ปัญญาอ่อนเวทตายแล้วเหรอ
ทำไมบอลพูดงั้นวะนะ
ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ
ไม่ตายกูยังไม่ได้บอกกูจะยุบเลย
ก็นึกว่า
นี้มึงเห็นกูแบบยิงปืนคมในไฟแล้วพิศวาสใช่ไหมล่ะ
กากหัวม่วงกาก
เนี่ยไว้ก่อนเลยแกเบิร์นอะ
ไอ้เหี้ยอะไรกูยิงแม่งจนหมดอะ
แต่
พี่หวังเจอเนม่า
ไม่แต่ในไฟเวทก็น่าจะรู้อยู่ว่าแพ้เพราะตัวตนคนคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยที่ทำให้พวกมึงแพ้
ไม่มามั่งไม่มามั่งไอ้เหี้ย
อะไรก็ถามมาในไฟนะโรงพยาบาลนี้ก็โดนกูนะวัดกูไม่ไหวสักเม็ด
แม่งเลี้ยงไฟก็ไม่เลี้ยงไอ้เหี้ยไปจับตัวนอกอยู่นะ
พี่หวังเล่าอะไรหวัง
กูเห็นมีแต่พี่หวัง
น้องไฟอยู่บอลอาบน้ำ
อ่ะเป็นตัวของมึงในโอซีแล้วกัน
ต้องพูดอย่างนี้ไฟแรกพี่บอลบอกสู้ๆนะยกกล้ามก่อน
ไอ้บอลเปลี่ยนคือไอ้ควาย
เป็นตัวนี้แหละจะได้ให้กำลังใจน้องๆเอาไปตัวจริงของมึง
สีเดียวกับสูตรเวทด้วยนะสีเดียวกันด้วยนะ
เอ้ยงั้นทำให้เวทกลายเป็นตัวนี้เลยพี่มันเหมาะสมแล้ว
สีเดียวกันเปลี่ยนคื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 น
ก็บอกอยู่
โมเดลนี้ก็เท่ดีนะพี่
เออ
มันก็ไปใช้
เอ็กเวอร์ชันเขียดแต่กูว่าเข้าท่าอยู่นะ
เอ็กเวอร์ชันเขย่าปีอ่ะอันเนี้ย
ฮะ
เปลี่ยนคืน
เขย่าปีอะไรอ่ะ
อะไรมันแพ้แค่นี้มันจะไอ้นี่แหละมันไม่เป็นไรหรอกเวทอ่ะมันเพิ่งแพ้พวกกูเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ แพ้แค่พวกกูเคโอดีนะ แต่เวทปกติมันแข่งโป๊กนะมันก็ได้พวกไอ้อะไรไปเยอะแต่ทำไมมันแบบเล่นแปลกๆวะเวทอ่ะใช่ไหม ไม่น่านะเวทมันแปลกๆจริงๆนะ
เมื่อไหร่จะลั่นนะรอฮงตีอยู่นะ
เอ็ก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 มาดิเอ็กเอ็กเอ็กมาดิมาดิเอ็กมาดิมาดิ ไม่กูถามมึงหน่อยทำไมแก๊งมึงมันเล่นเล่นแปลกๆเล่นโง่ดูโง่ๆวะ
มึงอยากรู้ป่ะ
แก๊งกูตอนเนี้ยกูจะบอกให้นะไป fight airdrop แก๊ง no name แก๊งเคียอะไรก็แพ้หมดเลยเลยกูเลยงงว่าแพ้มึงแพ้ได้ยังไงก่อนเพราะแก๊งกูมีแต่มึนๆมีแต่ ศูนย์รวมก่อนตีกับมึงก็สล็อตว่าง5ก็ไปเอาข้างทางเข้ามาเลย5คนจากบ้านไหน
มันไม่สูสีเลยใช่ปะล่ะ
อ่ะกูก็เลยงงว่าทำไมแก๊งอยู่ดี ตอนชิงบ้านกับตอนชิงบ้านกับตอนเนี้ยทำไมมันไม่เหมือนกันอ่ะตอนชิงบ้านพวกกูสู้แทบไม่ได้เลยนะ
ใช่ตอนชิงบ้านธนาคารไม่ใช่ธนาคาร airdrop ก็ยังชนะเล่นไฟ story แพ้รัว
ๆเป็นอย่างเงี้ย
กูไม่รู้เพื่อนกูสั่งแล้วสั่งอีกอ่ะปืนห้อยเยอะๆแพ้รอบนี้อ่ะรอบหน้ากูสั่ง
มึงเอาใคร
รอบนี้
มันเปลี่ยนสล็อตหรือเปล่าเพื่อนมันเปลี่ยนสล็อตหรือเปล่า
มันก็เปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะ เปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนไม่เยอะมันไม่ค่อยมีผล
แต่ลี่นี้กูก็เปลี่ยน5คนนะอ่ะกูก็5คนนะลี่เนี้ย
มันเปลี่ยนมันไม่มีผลเยอะเพื่อนกูเปลี่ยนแค่คน2คนกูไม่ได้เปลี่ยน5คนเหมือนมึง
อ่ะแล้วทำไมมันเล่นอย่างนั้นแล้วทำไมในชิงบ้านกับในคุณภาพกันนะในชิงบ้านของพวกกูก็ประมาณนี้นะก็เซตนี้นะ
กูไม่รู้เลยว่ะ
หรือเปล่ามันไม่กล้าเล่นหรือเปล่าของไม่มีหรือเปล่าเพราะในชิงบ้านของมันฟรีนะ
อันนี้ก็มีส่วน
น้องมึงไอ้เหี้ยเล่นเหมือนแบบ เป็นตัวเองอะเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่เอาเร็วๆจะไปฟาร์ม
ไม่เอา ตัวนั้นน่ะ
เอาเถอะว่ะ
นั่นแหละมึงต้องไปจูนเล่ามันแปลกๆจริงเว้ย story เนี้ยเหมือนถอดสมองเล่นอะเล่น
แกมันไม่แตกแกมันไม่แตกกูถามรอบมีใครออกไหมไม่มีใครออกเลย
ไม่กูแค่อยากรู้ว่าทำไมมันเล่นแบบนี้กูไม่ได้อยากถามหรอกว่ามันแตกไม่แตกเรื่องของมึงแต่คือปัญหาคือ ทำไมเป็นสภาพนี้เพราะในชิงบ้าน
ไม่รู้
กูเจอ airdrop เจออะไรกับพวกมึงมันก็เล่นไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่หรอทำไม
มันไม่เหมือนกันมั้งเพราะว่าแอร์
ไม่เหมือนกับเฮียนะ
แอร์มันอุ้มไม่ได้
อาจจะมีรถไงพอมีรถแล้วมันเล่นหรือเปล่า
อันนี้ก็มีส่วนใช่พอมีรถพอมีแบบ
ปืนวงนอกมึงอะเล่นอย่างมึนเลยเล่นแบบสู้กูไม่ได้ปืนกูจอดยิงฟรีก็ไม่เห็นมีใครมายิงกูเลยเหมือน ไม่รู้ point อ่ะมึงไปนั่งมึงไปดู stream กูอ่ะกูยิงฟรีทุก fight แล้วมันชนกูนะชนกูมันรู้ว่าเป็นรถกูแต่มันชนเสร็จกูขับออกไปกูขับเข้ามาใหม่มันก็เลิกชนกูแล้วมันก็ยิงไฟกูก็ยิงไฟอยู่ข้างกับมันอ่ะโง่ชิบหายแล้วกูก็ยิงหัวมันยิงนาโนมัน มึงไปหาดูอ่ะน้องมึงก็โง่จริงเว้ยแบบไม่ชนรถวงนอกเลยปล่อยปืนพวกกูเล่นฟรีโคตรควาย
แกลอยจังอ่ะอดัม
จริงๆนะเว้ยคนดู มันไม่ได้เปลี่ยนคนทำไมมันเป็นอย่างนี้
พี่นายแดนอยู่ไหนนะ
ก็ไม่ขายดิมันก็ไม่ขายซื้อเงินเอ็มมาว่ะ
ไปแล้วเก ชิงบ้านเลยเหรอมันยืดเลยเหรอแก๊งกูมันรีบจังวะ
ภูเก่าไม่เหรอ
เริ่มดีเริ่ม
เดี๋ยวเจอผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาพังเลย
พี่เบิร์นเนี่ยมึงดูพี่เบิร์นเนี่ย
ไม่กูถามจริงนะของพวกมึงยังเหลือกันอยู่จริงเหรอมึงรัวเกินนะเนี่ย อาทิตย์นี้เราสี่รีเลยนะเว้ยไหวแล้ววะ
โคตรด่ากูในเฟซแต่กูเหมือนกูไม่รู้อ่ะ
วิถีไดมอนเฮดไอ้ตา
วิถีคล้ายกันกับแซมบ้าเลยแล้วก็แตกอะวิถีแรกเวทบ่อยแล้ว
เริ่มได้ตอน
ไอ้เหี้ยอาทิตย์เดียวสี่รี่อะ
แต่แซมบ้าไม่ชนะบ่อย
ของเอามาจากไหนก่อนไอ้เหี้ย
ได้ครับ13ก็ได้ครับ
13เนาะ
ได้ครับ
มีเวลาพักแค่ไม่กี่วันนะ
3 วันไงมันเตรียมตัว
120 ใบ
ไอ้แบร์
แค่นี้พี่ต้องชำระผมบอกเลยพี่ยิงผมนะ
ไอ้แบร์ไม่แต่ไม่คมนะแต่ไม่คมเลย
อะไรโดนหัวดุ้งดิ
ไม่ดุ้งหัวดุ้งดิอีกเยอะอีกเยอะแบร์อีกเยอะ
ไม่ผมปืนไกลผมปืนไกลผมไม่ได้ปืนเร็ว
ก็คือชิงบ้านเมื่อก่อน80ใช่ไหม
ไม่ไหวก็บอกไม่ไหว
100 ใบ ใช่
ก่อนก็ร้อย
เ
มื่อก่อนร้อย
13
ตอนนี้พี่เล่นกับแซมบ้าก็100
เฮ้ยเหลือเวลาไม่กี่วันมันมีเวลาน้อยมึงเตรียมของหน่อยด้วยเฮียเอาถูก
ไหวพี่
กูไม่ขายหน้านะไม่เอาขายหน้า
เขามีเวลาเตรียมตัวกี่วัน
ไม่พอเสียไม่พอเสียเฮียเลย ผมเป็นหัวแก๊งที่แบ่งของให้แก๊งน้อยที่สุดแล้วนะถ้าเทียบกับพี่เต๋าอะไรพวกนี้ ผมแทบจะไม่ให้อะไรพวกมันเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนผมให้ได้อย่างเดียวคือรถอะผมให้ยืมขับได้ไหม แต่ขนาดรถผมยังมีคันนะคันนึง บางคันก็หายบางคันก็อะไรเลยมึงคิดว่ากูให้ของมันจะเหลืออะไรอะผมไม่ค่อยอยากให้มันไว้ผมให้แต่คนที่แบบเหมือนเฮียบอลอย่างเงี้ยหรือพี่หวังหรือคนที่มันรู้ว่ามันไม่ไปไหนอะให้คนอื่นไปมั่วมันก็เอาไปอะ
มันต้องยังไงพี่หวังปลดปะ
มันก็เอาไปมั่วรถกูไม่รู้หายไปกี่คันแล้วอะ กูก็จำไม่ได้แล้วว่ารถกูมีกี่คันอะอะ กาชามาทุกรอบเนี่ยกูให้แกทุกซีซั่นอะ ตอนนี้รถกูจักก็ไปไหนแล้ว
ถ้ามึงไม่อยากเหนื่อยอะ
กูว่าได้โดนขายแดกอะ ดูจากทรงนะ
ผมว่าไม่ปลดดีกว่าเพราะว่าผมว่าฟาร์ก็ไม่เต็มนะ
ไม่มึงปลดมึงจะเจอ LK เข้ามานะ
กบอะไรกูหายไปไหนหมดวะกูงงว่ะ
ถ้ามันจะปลดอะเอาสักเท่าไหร่
กูไม่เหลืออะไรเลย
หัวละ10 M ไหมหัวละ10 M ไหม
ไม่ปลดไม่ดีไม่ดีไม่ปลด
เราถามตรงนี้ก่อนว่าไอ้คนที่เข้ามาเล่นลี่กับเราเนี่ยไอ้3-4 คนอ่ะ มัน มึงพอจะฟาร์ม3-4 วันนี้เพื่อเพิ่มของเล่นลี่ได้เปล่า
ผมมีทรัพยากรเหลืออยู่ไอ้
ไม่
ถ้านับรถกูที่ไม่หายไปเลยนี่ไม่ใช่กูเป็นเสียโชว์รูมเลยเหรอวะเนาะ
บอเลย
อ่านสล็อตหลักพี่อ่านสล็อตหลัก
หลายจัดอะ
นะครับกีเว
เสียโชว์รูมอะ
จะมีสิ่งต้องคามไหมจะมี
มีไอเรียว
มันต้อง
เจน
ค่ายื่น20ไม่ใช่เหรอ
แจ็คแม่งไปไหนแล้วพวก limited อะ
ใครอีก
เมอร์เซราติก็มี เฟอร์อยู่กับไอพีจำได้
เขาก็ต้องให้
แม็กลาเรนอยู่กับไอ้กุหลาบมัดแตงอยู่กับไอ้นั่นใครก็ไม่รู้
ใครนะอีกคนหนึ่งใครนะคนสุดท้าย
เฟอร์อยู่กับพี เฟอร์พีก็ยังขับอยู่
ได้ไหม3 คน
โอเคครับ
ก็คือบ้าน
ไอฟีก็ยังขับอยู่เหมือนเดิม
ให้แกงช่วย
เกิดชนะก็ได้คืนใช่ไหมครับ
ก็ได้คืนนะ
พี่แอร์แบ็คหายผมครับ
โอเคครับตามมันเลยครับตามมันเลย
โอเคครับ
เกมหรือไม่ไหนเดียว
อีก10M มันจะเป็นไอ้นี่เหมือนเครดิตอะเหมือนบัตรเครดิต
หวังนี่ตอนนี้หวังเอา
โอเคครับ เดี๋ยวประกาศให้ครับ เราแยกย้ายเตรียมตัวได้เลยครับ
เห็นไอของเราอ่ะ ที่ส่งเงินแก๊งกัน
เฮ้ยตีวันไหนวะตีวันไหน
ยังส่งเหมือนเดิมหรือให้ทำของ
มีเวลา4 วัน 4 วันไป
เอางี้ไอ้เงินแก๊งมันส่งวันไหนกันนะ
เงินแก๊ง
8 ถึง 15นี่
8 ถึง 15งั้นทำของตัวเอง
งั้นไม่ฟังแล้วอ่ะเงินแก๊งกูยกหมดเลยใครที่โอนมาแล้วเดี๋ยวหลังจบกูโอนให้เดี๋ยว
เออไป
เลื่อนไปเวกหน้าใช่
ใช่ใช่
ลือไปเวกหน้าลือไปเวกหน้า
ใช่เงินแก๊งยกหมดแล้วก็ทำของเขาตัวเองนะเงินแก๊งไม่มีนะ
ของทำนะไม่ใช่ไม่เข้าเมืองไม่ฟาร์ม
แล้วตัวทองอ่ะ
เฮ้ยไม่ระหว่างไม่เงียบเงียบก่อนดิระหว่างเนี้ยพวกมึงฟอร์มกันให้ได้แบบดีนี้นะเว้ยมึงเล่นดีกันดีมากเลยนะเว้ยพวกมึงต้องแบบต้องเล่นกันแบบนี้นะมึง
ใช่ใช่
มึงอย่าหายกันนะเว้ยเฮียพวกมึงกำลังมานะตอนเนี้ย
เมืองเราอ่ะถ้าเกิดมึงทำดีๆ